เพื่อนๆในกรณีที่เราเปลี่ยนเมนบอร์ดเข้าไปแล้วภาพกลับหัวนะครับ นี่เห็นไหมเพื่อนๆนี่ อันนี้ตัวหนังสือของ ยี่ห้อ ปกติเนี่ยแต่ภาพมันกลับหัวมันมีวิธีแก้นะเพื่อนๆนะ วิธีหนึ่งก็ลงเฟิร์มแวร์ใหม่ มันเป็นกับอะไรเป็นกับเมนบอร์ดไม่ใช่เมนบอร์ดเสียนะครับ อาจจะตั้ง ส่วนกลับหัวเนี่ยมา ให้กลับทางไม่ตรงกับ จอเบอร์นี้ นี่ในกรณีที่เราเปลี่ยนเข้าไปแล้วนี่เห็นไหมนี่ เปลี่ยนเข้าไปแล้ว ถ้าเราจะหาเมนบอร์ดมาใส่ใหม่มันก็เสียเวลานานหรือว่า เราจะหาวิธีที่แก้ได้เร็วๆก็คือ เปลี่ยนเฟิร์มแวร์นะเพื่อนๆเปลี่ยน memory หรือเฟิร์มแวร์นี่แหละที่พูดนี่แหละ ก็ วิธีก็คือ ถอด นี่ตัวนี้ คือ IC เฟิร์มแวร์นะเพื่อนๆตัวนี้นะ นี่ สลับเอาตัวนี้ไปใส่ ของเดิม ของที่อยู่ในเครื่องนะเพื่อนๆนะนี่ถอดออกมาแล้วก็สลับกันเฉยๆนี่แหละ แล้วมันก็จะกลับหัว ดังเดิมนะเพื่อนๆนะ ในกรณีที่ตัวนี้ไม่เสียนะส่วนใหญ่มันไม่ค่อยเสียนะเพื่อนๆ IC ตัวนี้จะเสียในส่วนอื่นนะ เดี๋ยวเราจะลองกลับลองดูนะเพื่อนๆนะ กลับ ไอ้สลับเฟิร์มแวร์หรือสลับ IC Memory ตัวนี้นะแล้วที่จะเรียกนะแต่เรารู้ ว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนทำงานอะไรก็แล้วกันนะเพื่อนๆนะมันจะเป็น IC 8 ขานะเพื่อนๆนะ ขา8จะกินไฟ3โวลต์ 3.3 ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ ขา8อยู่ตรงไหนถ้าขา1อยู่ตรงนี้ ถ้าขา1อยู่ตรงนี้ขา8ต้องอยู่ตรงนี้อ้าวเดี๋ยวจัดการ นะเพื่อนดูไปด้วยกันนะมันจะจบไหม อันนี้เราถอดออกมาแล้วนะเพื่อนๆนะ ก็แกะ ฝาหลัง ออกมาแล้วมาเทียบกันดูอันนี้บอร์ดที่เราเห็นว่าภาพกลับหัวนะครับบอร์ดนี้นะ ที่ภาพกลับหัวนี่บอร์ด เดิมที่เราจะถอดเอา ย้ายเอา นี่เอา IC Memory ตัวนี้มาใส่ตัวนี้ มาดูกันครับ นะเพื่อนๆนะ ถอดจากตัวนี้นะถอดแล้วนี่เห็นไหมนี่ อันนี้ ตัวนี้เป็นของตัวนี้ เอาไว้ที่อื่นก่อน นี่แล้วเราก็ถอดจากตัวนี้มาใส่ตัวนี้ แล้วก็ทำการบัดกรีให้ดีๆนะเพื่อนๆนะ บัดกรีทุกขาเลยหรือใช้เครื่องเป่าลมร้อน hot air เนี่ยเป่าให้มันร้อนแล้วก็จะประสานเข้าไปหากันตะกั่ว มันมีอีกวิธีหนึ่งนะเพื่อนๆคือเราถอดเอา IC ตัวเนี้ย IC เฟิร์มแวร์ memory ตัวเนี้ย ไปลงเฟิร์มแวร์ใหม่แล้วต้องมีเครื่องคอมมีเครื่องอะไรขั้นตอนมันเยอะก็เลยแนะนำเพื่อนๆแบบง่ายๆซะก่อน ในกรณีที่เราซื้อเมนบอร์ดมาใส่ใหม่ แบบเนี้ยแล้วภาพกลับหัวหรือเป็น ขี้กากหรืออะไรก็ตาม ให้ลองทำวิธีนี้ดูก่อนนะเพื่อนๆเผื่อมันจบนะไม่ได้จบทุกบอร์ดนะเพื่อนๆนะ แต่ส่วนใหญ่ก็จบนั่นแหละเดี๋ยวจะเปิดดูกันนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวปักดูเลย ปั๊บ ถ้าไฟตรงนี้ติดก็ถือว่า มาทางเฮานะนี่เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยมาทางเฮาแล้วเดี๋ยวกดดูก่อนนะ ปั๊บ มันจะอยู่ยังไงถ้ามีแสงส่องขึ้นก็มาทางเฮาเหมือนกันนะเพื่อนๆนะ นี่เห็นไหมแสงส่องขึ้นแล้วเนี่ยเห็นไหมนี่ เดี๋ยวเสียบสายสัญญาณดู มันอยู่ HD ไหนนะ HDMI 1 หรือ HDMI 2เสียงไหม เล่นเสียงดูก่อน น่าจะไม่ตรง เดี๋ยว ชึบ เสียบหาจนเจอ
ไม่มาค่ะ
มีเสียงมาแล้วนะเพื่อนๆนะดูดิมาดูด้วยกันนะว่ามันจะโอเคไหมเนี่ย
ไปวางแผนฆ่าเต้งนะ
ปั๊บโอเคนะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย
ข้อโต้แย้งค่ะ
นี่ถือว่าโอเคนะนี่
ทนายนะ
ค่ะ
นี่
ทนายหน้าคล้ายๆอาจารย์
โลโก้ก็ ปกติ
โอเคอ่ะเดี๋ยวไปคุยแล้วมีคุณแตงนะคุณแตงก็มีอีกหนึ่ง
นี่ ยี่ห้อช่องก็อยู่ในภาพปกติก็ถือว่าเป็นแนวทาง ให้เพื่อนๆนะครับ
ไอ้ร้อย